ร่างกายตนตัวนี่เขาบ่ฮู้จักอีหยังเด้อ แขนเขาก็บ่จักเจ็บจักปวด ขาเขาก็บ่จักเจ็บจักปวด มันหักมันเพนี่น่ะ ผู้เจ็บผู้ปวดมันจิตใจพุ่น ตัวเจ็บก็บ่มีตนมีตัวบาดนี้ ตัวปวดก็บ่มีตนมีตัว เกิดแล้วมันก็ดับของมัน เนี่ยมันบ่เที่ยงอ่ะ มันบ่แม่นสัตว์บ่แม่นผู้คน นิสโตบ่แม่นสัตว์ นิสิโวบ่ใช่ชีวิต สุญโญเป็นของว่างเปล่าเนี่ยบ่มีหยังเด้นี่ ร่างกายก็มีธาตุทั้งสี่ ธาตุทั้งสี่ก็มีดินมีน้ำมีไฟมีลมร่วมกันอยู่ในร่างกายนี่ อันที่มองเห็นด้วยตาธรรมดาก็มีแต่ดินกับน้ำ บาดนี้ไฟความร้อนก็บ่มีตนมีตัว ลมก็บ่มีตนมีตัว จิตใจก็บ่มีตนมีตัวนี่ มันบ้าหลงเจ้าของที่ได้ยิน หลงกูหลงมึง เพราะกันเป็นบ้าสร้างโลกอยู่นี่ มันได้อีหยังสร้างโลกน่ะ ห่วงหน้าห่วงหลังห่วงนั่นห่วงนี่ เนี่ยจะพอมันผูกคอกันตายอยู่นี่เนี่ย จังว่าธรรมะของหลวงปู่พรน่ะเพิ่นว่าอึ่งนี่น่ะ มันกอดคอกัน มันบ่ว่างกันนี่ เขาถือของกับกระบองมาเพิ่นพากันม่วนอยู่ในแอ่งน้ำ ถือไฟมาเรียงรางเรียงราง ถือของมาเรียงรางเรียงราง วางขนอหือ กอดคอกันตายนอ เพิ่นว่าซั่นนี่นะ มันตายนำกัน มันกี่ชาติกี่ภพเลย มากอดคอกันตายอยู่นี่เย็น นี่ว่าก็เอาว่าพวกเป็นโรคมันดีที่สุด อโรคายาปรมาลาภา ผู้มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งผู้ใดบ่ธรรมดาเด้อ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เห็นทุกข์กันล่ะ มันพ้นทุกข์กันเย็น ไผเป็นผู้ทุกข์ จิตผู้นี้เป็นผู้ทุกข์ กายเขาบ่เป็นหยังเลยเย็น เขาบ่ฮู้จักหน้าจักหลังอย่างนั้น เขาบ่ฮู้จักเจ็บจักปวดอย่างนั้นร่างกายเย็น เอ้า จิตมันไปตั้งชื่อให้เขา แล้วกลับไปยึดไปถือไปห่วงเขาเสียในเย็น นี่มันก็เป็นบ้าโลกบ้าสงสารอยู่เย็นนี่ กูกับมึงเนี่ยพากันสร้างโลกอยู่นี่ สร้างได้หยังเนี่ย ได้ก้อนทุกข์มา ได้ก้อนเจ็บก้อนปวดมา เห็นบ่วุ่นวายกันอยู่เย็น เนี่ย จะมาว่าร่างกายเปรียบประมาทประไมยเหมือนกับรถ จิตใจของมนุษย์เปรียบเหมือนกับคนขับรถ เนี่ย มันก็จิตกับจิต คนกับรถมันบ่แม่นอันเดียวกันเด้อ มันคนละอย่าง นั่น รถมันไปตำกกไม้ มันก็บ่ฮู้จักเจ็บจักปวด ผู้เจ็บผู้ปวดเป็นคนพี้ คนเจ็บอยู่บ่ได้เจ็บอยู่ในหัวใจมันนั่นแหล้ว กันว่าเอาตัวสมุทัยเหตุทุกข์เกิดว่าซั่นมันอยู่ไส ภายใน ก็ย้อนเข้ามาภายในจิตใจ ก็คือตัวตัณหาคือความอยากเป็นตัวสมุทัยเหตุทุกข์เกิดคือตัวตัณหาว่าซั่น มันรวมตัณหาทั้งเบิดมันรวมเบิดโลกอันนี้โลกสมุทัยโลกฮ้อน ตัว คำที่ว่าสมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิด แม่นเบิด เสาตัวนี้ก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดนี่ เสื้อ นั่งอยู่นี่ก็เป็นเหตุทุกข์เกิดนี่เนี่ย บ่ได้เกิดสิเกิดมันเกิดทุกข์มันเกิด ทุกข์มันเกิดอยู่จิตใจคนพุ่นเสื้อเขาบ่ได้เป็นอย่างนี้เขาบ่ได้ทุกข์ได้ร้อนเนี่ย มีคนมาฟักมาฟันมึงดูมีคนมาเผามึงด้วย ทุกข์มันสิเกิดขึ้นหัวใจคนถ้าผู้ใดเข้าไปยึดกับผู้นั้นจะเป็นทุกข์บ่ได้ นั่นอันนี้คือแต่นั้นหนทางนี่แม่นเบิด ตัวเหตุตัวใจทุกข์เกิด มีคนมาทำร้ายมึงดูหนทาง ทุกข์มันสิเกิด ทุกข์มันได้เกิดหัวใจคนผู้นี้หนทางเขาบ่ได้ทุกข์ได้หั่นน่ะอันนี้คือกันนั่นแหละเหี้ยนี่ เรียนให้มันจบเบิ่งเนี่ยเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายนับชาตินับภพบ่ได้เลยจนนับบ่ได้ เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน เห็นแบบพระพุทธเจ้าเพิ่นประสบมาก่อน จนว่าอนันตชาติพุ่น เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานน้อยถึงนกกระจาบใหญ่ถึงช้างเป็นวัตถุตัวสัตว์ มันผ่านมาก่อนเป็นทุกข์ พวกเขาที่บ่ต้องสงสัยดอกเนี่ย ไป